สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุชได้ผักบุ้งมาค่ะทุกคนอันนี้เป็นผักบุ้งจีนธรรมดานะคะต้นเล็กๆนะคะวันนี้เราก็เอามาผัดกับ3ชั้นนะคะทุกคนก่อนรับชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นุชด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็หั่นรากของผักบุ้งออกก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เด็ดใบแก่ใบเหี่ยวออกนะคะ เสร็จแล้วนุชก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ความยาวพอประมาณนะคะหรือว่าบางคนชอบตัดหั่นครึ่งก็ได้ค่ะทุกคนหรือไม่ก็ ผัดเป็นต้นได้เลยค่ะนี่เราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นหมูของเราเลยจ้าหมูสามชั้นนะคะวันนี้เราใช้200กรัมค่ะ เราจะผัดกินแค่จานเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าเรากินคนเดียวนะคะ นุชจะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะพอดีคำเลยค่ะ ทีนี้ก็ตำพริกสดกับกระเทียมค่ะ ตำพอหยาบนะคะ ตำพอประมาณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เอาผักบุ้งที่เราไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะก็เอามาเทใส่กะละมังเลยค่ะทีนี้เราก็เริ่มปรุงค่ะทุกคน เริ่มต้นด้วยการเอาพริกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน พริกที่เราตำเมื่อกี้ ใส่ลงไปในผักบุ้งเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ผงนัวใส่เล็กน้อยก็พอนะคะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะทุกคน เต้าเจี้ยวค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามชอบเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนนะคะชอบทานรสชาติไม่เหมือนกันแต่ว่านุชนะคะชอบรสชาตินี้เพราะว่าปกติแล้วก็ทำกินประจำเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่ชอบผัดผักบุ้งมาก ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ1ช้อนเหมือนกันค่ะ น้ำตาลค่ะครึ่งช้อนค่ะส่วนน้ำปลานะคะเราจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะก่อนที่เราจะเอาออกจากเตานะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะนะคะใช้ไฟกลางก่อนค่ะเพราะว่าเราจะผัดหมูทอดหมูนะคะ คล้ายๆกับทอดหมูนะคะให้หมูมัน มีความสุกแล้วก็มีความกรอบนิดนึง เราจะผัดหมูนะคะแล้วก็รีดเอาน้ำมันหมูออกด้วยนะคะ พอผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มันก็จะได้เป็นสีออกแดงๆนะคะสีเหลืองๆแดงๆน่าทานมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ผัดนานสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบว่าให้น้ำมันหมูออกเยอะเยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็แยกเอาหมูออกนะคะตักน้ำมันออกนะคะ ตักน้ำมันออกให้น้ำมันเหลือแค่นิดเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็ใส่ผักบุ้งของเราลงไปเลยตอนใส่ผักบุ้งนะคะใช้ไฟแรงนะคะเปิดไฟแรงเลยค่ะเพราะว่าผักบุ้งนะคะจะได้ไม่ช้ำแล้วก็ไม่ดำนะคะ ทีนี้เราก็ทำการผัดเลยจ้าทุกคนหอมมากแล้วก็ฉุนด้วย ผัดไปจนผักบุ้งสุกเลยนะคะ ผัดแค่แป๊บเดียวค่ะ ผักบุ้งสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ อันนี้น้ำแห้งเกินไปเราก็สามารถใส่น้ำได้นะคะ เล็กน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชอบน้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ แต่ว่านุชนะคะ ชอบแบบคลุกคลิกค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องถึงกับไฟแดงนะคะ เพราะว่ากลัวไฟลุก ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ก่อนใส่น้ำนะคะ ก็ผัดให้ผักบุ้งสุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำ ทีนี้ก็ชิมรสชาติค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ชิมรสชาติ เสร็จแล้วก็เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แค่นี้พอ เพราะว่าถ้าใส่เยอะนะคะ มันจะเค็มมาก เพราะว่าพวกตัวซอสหอยเนี่ยก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เต้าเจี้ยวก็เค็มอยู่แล้วค่ะ เราจะใส่น้ำปลาแค่นิดเดียว ไม่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานทานได้เลย เป็นยังไงคะ แบบนี้น่ากินไหมคะ ทุกคนนะคะสามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ นุชทำกินเป็นประจำเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นุชก็จะกินกับข้าวสวยนะคะ ร้อนๆจ้ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลากินแล้วค่ะ